สวัสดีค่ะเมนกค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับแม่นกครับ สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับเมนกค่ะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม
ครับ
2567 นี่ค่ะ เมนกนี่ฝันต่อมือเนาะค่ะ คุณแม่ มื้อวานนี่ มาสัมผัสแล้วเนาะค่ะ มือนี่
เมื่อคืนฝันต่อก่อนสิแจ้ง
ค่ะ มื้อคืนฝันต่อมือนี้วันที่4ค่ะท่านผู้ชมวันที่4เนาะค่ะ มาตามเมนกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันคอนสิแจ้งเพิ่นว่าค่ะ ฝันแนวใดคุณแม่
โอ้ยฝันว่าได้ไปเที่ยวจักไผสิพาไปเที่ยวขึ้นรถสี่ล้อน้อยนั่น
ค่ะ
ทั้งรถก็สี่คนมีแต่ผู้หญิง
อืม
ขี่รถไปหนาเรื่อย อันอ้ายนี่ก็เพื่อขางรถไปอยู่ได้อ้ายเฮา
ค่ะ
อ้ายเฮาอหลียังอยู่ ไปทางหน้าพ้อคนกลุ่มบักใหญ่เขาก็ท่าขึ้นรถจักเขาสิไปไสละว่าไปเที่ยวไปเที่ยวจักเขาสิขึ้นรถคันใดบาดก็แนมไปนำมาลงรถมาพ้อเอื้อยผู้เสียบาด
อืม ค่ะ อืม
นั่งกินข้าวอยู่ในพระเขาพ่อหลวงพี่ก่อนดอกว่าพ่อหลวงพี่ก่อนเพิ่นฉันเขาแล้วเพิ่นก็ลงไปออกจากวัดบาดนี้เอื้อยผู้เสียก็มานั่งกินข้าวในพระเขาเอื้อยก็บ่ปากดอก ผู้ยายก็เลยเอิ้นว่ามากินข้าวอ้วนเอื้อยผู้นั้นก็บ่ปากนำดอก
ค่ะ
เสยอยู่เจ้าเอิ้นก็นั่งลงในพระเขานี่เอื้อยผู้เสียเพิ่นก็อวยหนี้
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เว้านำไผดอก บาดเพิ่นก็เว้านำอ้าเพิ่นอีกงัวมึงบ่ผ่านดอกเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ก็บ่ได้สอนได้ถามว่าเป็นหยังงัวคือบ่ผ่านก็บ่ได้ถามเพิ่นก็ว่าแต่งัวมึงบ่ผ่านดอกโคมเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นบอกกับอ้าเพิ่นโอ้ก็บ่กินดอกนั่งซื่อๆข้าวน่ะมันเพราะว่าแกงหน่อไม้มันใสโพดแกงหน่อไม้ส้มน่ะมันใสจักมันแกงใส่หมูจักแม่นแกงใส่ไก่สิมันแกงใส่หมูล่ะคือ
อืม
เห็นหนังหมูอันหนึ่งว่าซั่นแหมในความพันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำใสติ่งดิงอยู่ปานน้ำในแอ่งว่าบ่กินดอกตัวว่าก็ลุกหนีบาดนี่จักสิลุกไปไสลุกไปเก็บผ้าเขาวผ้าหยังมานี่ล่ะรวมกันนี่ล่ะไว้ทะล่าง
อืม
แต่เอื้อยเพิ่นหันหน้าหนี้ไปพู้นเพิ่นบ่เว้านำซัก
อืม
ทางนี้ก็บ่ได้ถาม
ค่ะ
เพิ่นบ่ปากก็เลยบ่ถามเพิ่นก็จ่มแต่ว่าโอ้เฒ่านั้นมันบ่ได้สิมากินข้าวเพิ่นกินข้าวอยู่เพิ่นว่าเพิ่นจ่มนำผัวเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็เคยเว้าแต่เพิ่นยัง
อืม
ก็อันมื้อตาขึ้นมันแจ้งนะเว้ยวู้
อืม
ฝนก็ตกปกแป๊กปกแป๊ก
ฝันก่อนสิแจ้ง
หูเมื่อเอาลุกปุ๊บปั๊บตัวบาดนี่
อืม ค่ะ ฝันส่ำนี้บ่คะคุณแม่
พันซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
จะจ่อนี่
ขอถามคุณแม่เนาะบัดนี้เนาะ คุณแม่ขึ้นรถนี่รถอิหยัง
รถกระบะน้อยสี่ล้อนั่น
รถสี่ล้อเนาะ บัดนี้ขึ้นรถนี่ขึ้นจักคน
สี่คน
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้หญิงหมด
เป็นผู้หญิงเบิดทั้งสี่คนเนาะ คุณแม่ขึ้นรถสี่ล้อขึ้นทั้งเบิดสี่คนเป็นผู้หญิงเบิด ถ้าตีตัวเลขคุณแม่สิตีให้ตัวใด
ตีจากครูบาก็เป็นอันหนึ่ง โอ้ แปดหนึ่ง
ตีตีตีจากครูบาเป็นแปดหนึ่งเนาะถ้าตีจากขึ้นรถนี่รถก็เป็นสี่เนาะคุณแม่เนาะรถสี่ล้อเป็นสี่อยู่แล้ว
อืม ผู้หญิงสี่คน
ค่ะ ผู้หญิงก็สี่คน
เป็นสี่สี่
ติดซีซีไว้นำเนาะคุณแม่
เออ
ครับ
ค่ะ แล้วก็คุณแม่นี่ฝันเห็นครูบา เป็นปู่บ่คะหรือเป็นหยัง
เออก็สิบ่เฒ่าแรงก็ปู่คือเก่าล่ะ
อืม
เอิ้นปู่คือเก่าเพราะว่าเพิ่นเป็นพระ
เป็นปู่เนาะค่ะ เป็นปู่ฝันเห็นจักองค์คะจักรูปอืมฝันเห็นรูปเดียวเนาะค่ะ
เออ องค์เดียว
ถ้าแม่นให้ตีคุณแม่สิตีเป็นตัวใดเนาะ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่ละ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดเพราะว่าปู่หรือว่าพระนี่ตีเป็นแปดเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเนาะค่ะ ตีตัวเลขเป็นเจ็ดหรือว่าเป็นเก้าก็จับใส่เอาเนาะค่ะ ตีใส่เอาแต่คุณแม่เพิ่นให้เป็นแปดเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นปู่หรือว่าครูบาเนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
อืม
ค่ะ
มีพี่สาวพร้อมเดะ สาวหนิง สาวหนิง
พี่สาวที่เสียชีวิต
ครับ พี่สาวที่เสียชีวิตของคุณแม่อายุปีน้อบัดนี้
อายุจักปีเนาะ ตอนเพิ่นเสีย
หกสิบเจ็ดปี
หกสิบเจ็ดปีเนาะค่ะ ตอนที่เพิ่นเสียชีวิต คุณแม่ฝันว่าเพิ่นนั่งกินข้าวอยู่
อืม
ฝันแบบฝันแรกเนาะ
อืม
ฝันแบบฝันแรกฝันต่อวีกต่องวดนี่คุณแม่เพิ่นก็ฝันว่า เห็นคนที่เสียชีวิตแล้วนั่งกินข้าวคือกัน แล้วก็เอาแนวกินมาให้คุณแม่กิน
อืม
ค่ะ แล้วก็มาฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุด คุณแม่ก็ฝันเห็น เอื้อยที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะนั่งกินข้าวอีก ผู้เฒ่าแม่นบ่คุณแม่
แม่น
เป็นผู้เฒ่าน้ำเก่าอยู่แล้วเนาะผู้เฒ่าน้ำเก่า แล้วก็ผู้เฒ่านี่เป็นผู้เฒ่าที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
สิบ่เก้าศูนย์บ่คุณแม่ มักอยู่บ่เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ก็มักอยู่
ติดไว้นำเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
แม่น
ติดเก้าศูนย์ไว้นำค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าคุณแม่นี่ฝันเกี่ยวแต่กับผู้เฒ่าเนาะค่ะ เอื้อยที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นฝันที่แรกหรือว่าฝันที่สองเนาะค่ะ ฝันนี่เป็นฝันที่สองเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
เมื่อวานนี่มาตามคุณแม่ฝันแรกค่ะ ต่อวิกต่องวด แล้วเพิ่นก็มาฝันอีกเมื่อคืนนี่ล่าสุด แอดก็มาตามให้อีกเนาะค่ะ ฝันเกี่ยวแต่กับผู้เฒ่าเนาะค่ะ ในวิกนี้ก็บ่แน่ค่ะ เก่าอาจสิมาเนาะค่ะ
กับแต่คนตายลูกเกี่ยวแต่กับพี่น้องเจ้าของ
ค่ะ เกี่ยวแต่กับพี่น้อง เกี่ยวแต่กับเอื้อยที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ
ก็บ่เคยฝันจักเทื่อฝันแต่มันตาย
อืม อืม
กำลังมาฝันเห็นเมื่อคืน
ค่ะ
โอ้ เจ้าของก็ว่าได้กินอันนั้นอันนี้คักอยู่เด้อยายนี่
อืม เมื่อคืนได้กินบ่เมื่อคืน
ได้กินอันนั้นอันนี้อยู่ กินหลายกินอิ่ม
ได้กินอยู่แม่นบ่
แต่ว่าแกงหน่อไม้ส้มบ่กินว่ามันน้ำใส่ย้านบ่แซ่บอืม
อื ม โอ
ไปกินแนว้ อื่น
แต่ว่าแนวอื่นกินอยู่
กินจนอิ่มยังอู้กินคักกินแหน่ว่ะ
อื
หัวขึ้นมาอู้ย้านหลงจนหว่า
ม
<laughs> คิดไว้จนหว่า
อืม ย้านหลงความฝัน
ย้านมันหลงความฝัน
อืม เพราะว่าผู้เฒ่าค่ะท่านผู้ชม ผู้เฒ่าเนาะค่ะ ส่วนมาก ฝันนี่จำได้เนาะค่ะ ตอนฝันแต่หลังจากตื่นมาแล้ว สักพักหนึ่งอาจสิหลงเพราะว่าแอดไปตามฝันนี่ส่วนมากผู้เฒ่าสิหลงความฝันเจ้าของจำได้บ่ว่าฝันเนาะคุณแม่เนาะแต่ว่าสักพักหนึ่งก็สิลืมไปเลย
อืม
เพิ่นว่าค่ะ คุณแม่จำได้ก็ถือว่าเก่งเนาะคุณแม่เนาะยังจำความฝันเจ้าของได้ค่ะ งวดนี้ฟันธงมักตัวใดแฮงมักเลขตัวใดแฮงคุณแม่ ในใจในใจของคุณแม่นี่คุณแม่มักเลขตัวใดแฮง
ในใจนี่ก็
อายุ
ค่ะ
เอามันทั้ง18ทั้ง09นี่แหละ
อืม
สิบแปด
90นี่ล่ะ
อืม
ค่ะศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะค่ะหนึ่งแปดแปดหนึ่งเป็น
อืม
44 ก็คิดมักอยู่ได้เลข 44
เลขที่ คุณแม่มัก
เพราะว่า 44นี่ตีจาก
น่ะ อืม
ฝันว่าได้นั่งรถสี่ล้อเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ซีซีก็มากเนาะค่ะ
แต่ว่าก็อายุกับพี่สาวก็สำคัญเนาะสาวหนิงอายุเพิ่นเพราะว่าคุณแม่เพิ่นว่าบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ อืม
จั่งใดจั่งมาฝันเห็นก็อย่าลืมอายุเนาะครับเนาะติดอายุไว้นำจักหน่อย
ค่ะ ติดอายุของคุณแม่ไว้นำเนาะค่ะ
ครับ
อายุของคุณแม่เอาอีกบ่ในคลิปนี้
เอาอยู่บ่
เพราะว่าเพราะว่าคลิปเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาได้ลงให้คุณแม่นำเนาะ
หกสิบห้า ลงให้แล้วค่ะเพราะว่า
ครับเพราะว่าเพิ่นฝันได้กิน
คุณแม่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กินเนาะค่ะบ่าวทองพูน
ครับ ครับ
ฝันว่าแต่ได้กิน ฝันแรกก็ฝันว่าได้กินฝันที่สองคุณแม่ก็ฝันว่าได้กินเนาะค่ะ
ครับ
อายุติดไว้นำเนาะคุณแม่เนาะเทื่อมันมาอายุบ่แน่ค่ะหกสิบห้าปีเนาะค่ะถ้าแอดจำบ่
ครับ
เทื่อเข้าก็บ่ยากแหล้วเทื่อ
ผิด
ครับ
มันเข้ามาก็ได้
ค่ะ เป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่บ่
ฝันซ้ำนี้เนาะ
ฝันส่ำนี้
ค่ะ ขอบคุณแม่นกค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่นกครับ
ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นกคลิปที่สองครับผมฝันต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อคืนนี่ฝันอีกเพิ่นว่าครับแม่นกฝันว่าได้กินคือเก่าเนาะครับเนาะแม่นกนี่ฝันว่าได้ขึ้นรถสี่ล้อเพิ่นว่าครับก็บ่รู้ว่าจักสัตว์ไปไสไปนำกันสี่คนเพิ่นว่าครับ อยู่ทั้งรถนั่นมีแต่แม่หญิงสี่คน เป็นผู้เฒ่าทั้งเบิดเนาะครับเนาะพอขี่ไปแล้วสักพักหนึ่งก็ได้ลงจากรถเพิ่นว่าครับ ลงจากรถมา เห็นพระเพิ่นว่าครับ เห็นพระสงฆ์เดินออกจากพระเขาย่างลงไปทางหลุมเพิ่นว่าครับก็จักสิไปไสแล้วเพิ่นก็ได้เอิ้นพี่สาวที่ เสียชีวิตไปแล้วนะครับเนาะมานั่งกินข้าวเนาะครับเนาะเพิ่นเอิ้นอ้วนอ้วนมากินข้าวเพิ่นว่าครับแม่นกนี่เพิ่นก็เห็นแกงหน่อไม้ส้มแต่ว่าแม่นกนี่เพิ่นบ่ได้กินเนาะครับเนาะแกงหน่อไม้ส้มเพิ่นว่าน้ำมันใสเพิ่นว่าเพิ่นเลยไปกินแนวอื่นเพิ่นว่าครับ ในความฝันแม่นกเพิ่นก็ฝันเห็นพี่สาวเนาะครับเนาะที่เสียชีวิตไปแล้ว ฝันเห็นพระสงฆ์ครับผมหนึ่งรูป คนที่เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนครับผม แล้วก็เป็นผู้หญิงอีกสี่คนที่นั่งอยู่ทางรถเนาะครับเนาะคุณแม่เพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขมาให้ครับผมหกเจ็ดหกห้ากับแปดหนึ่งครับผมเก้าศูนย์แล้วก็สี่สี่หกเจ็ดนี่เป็น อายุพี่สาวเนาะครับเนาะตอนมันเสียอายุ 67 ปี อายุแม่นก 65 ปีครับเพราะว่าฝันได้บ่ได้กินเนาะครับเนาะ81ตีจากความฝันตีจากพระครับผมพระหนึ่งรูปเพิ่นตีเป็น 81เนาะครับเนาะ90ก็ตีจากผู้เฒ่าครับผม44ก็ตีจากผู้หญิงขี่รถผู้หญิง4คนขี่รถ4ล้อเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา44เนาะครับเนาะ90ก็ตีจากผู้เฒ่าครับผม ผู้เฒ่าที่เสียชีวิตเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา90กันไว้เพิ่นว่า งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ครับผมนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นกคลิปที่2เนาะครับเนาะก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาครับผมถ้ามักถ้าชอบก็จับ ไปลองเล่นเบิ่งเนาะครับเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเบิ่งครับผมบ่แน่อาจจะได้รางวัลกับตัวเลขของแม่นกในคลิปนี้ก็ได้ครับครับผมคลิปนี้บาวต้องพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผมก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับผมที่เขามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองจุกหูคนครับ คลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ